สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ทา ขอนำเสนอผลการดำเนินงานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลทาทุ่งหลวง ด้านที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานของคณะทำงาน โครงสร้างคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลทาทุ่งหลวง ตามคำสั่ง อกสอ แม่ทาที่ สองร้อยสามสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล มีนางสมพรอินตากาศเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสมพร อินตากาศ เป็นหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลทาทุ่งหลวง มีคณะทำงานจำนวน เก้า คน ทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาการเขียนโครงการ ประชาสัมพันธ์การรับสมัคร และประสานงานการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบล ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ที่ตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลทาทุ่งหลวง มีสถานที่ดำเนินการ ณ เทศบาลตำบลทาทุ่งหลวง จำนวนสมาชิก คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลทาทุ่งหลวง มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน หก หมู่บ้าน มีสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คน คิดเป็น สิบสองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของอำเภอ ประเภทกลุ่มองค์กรจำนวน เจ็ด องค์กร หก กพสม หนึ่ง กพสต โครงการงบเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับจัดสรรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบันมีจำนวน สิบสาม โครงการ เป็นเงิน สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท โครงการประเภทงบอุดหนุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สาม โครงการ เป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีตำบลทาทุ่งหลวง งบประมาณที่ได้รับการสนับสนุน สองหมื่น บาท ด้านที่สอง ผลงานเด่น ชื่อผลงาน สตรียุคใหม่ใส่ใจคุณภาพชีวิต พิทักษ์โลกร่วมกัน ที่มาเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของกลุ่มสตรี และเป็นกลไกในการส่งเสริมสร้างให้สตรี ครอบครัว และชุมชน มีสุขภาวะทางกาย จิตใจ และสังคมนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดี ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ด้านการส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง มีการส่งเสริมอาชีพให้สตรีมีอาชีพ และสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้กลุ่มมีอาชีพตามที่ขอรับการสนับสนุน เช่น ติดตามกลุ่มทำสีไม้แกะสลัก กลุ่มร้านขายของชำ และกลุ่มทำขนมไทย กิจกรรมตามสโลแกนสตรี แบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย ณ ที่ว่างสร้างอาหารโคกหนองนาพช แปลงนางนงนุชแปลงปัน และที่ว่างสร้างอาหารแปลงเทศบาลตำบลทาทุ่งหลวง นำผลผลิตที่ได้มาจัดจำหน่ายในตลาดชุมชน และตลาดหน้าอำเภอ สอง ด้านการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน สตรีในตำบลได้มีส่วนร่วมให้ชุมชนสะอาด มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีกิจกรรมเด่น ดังนี้ รณรงค์การรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น การทำแนวป้องกันไฟป่าหมอกควัน และการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง การทำหลุมขยะเปียกลดโลกร้อน สาม ด้านการปลูกฝังให้ชุมชนมีจิตอาสา โดยยึดหลักคุณธรรมเป็นพื้นฐาน เพื่อให้สตรีในตำบลได้ส่งเสริมให้ชุมชนมีคุณธรรม และมีการทำกิจกรรมร่วมกันของกลุ่มสตรี ทั้งในตำบลและอำเภอ มีกิจกรรมเด่น ดังนี้ จิตอาสาทำความสะอาดสถานที่ราชการ อนามัย เทศบาล โรงเรียน จิตอาสาปลูกป่าชุมชนของตำบลทาทุ่งหลวง จิตอาสาทำความสะอาดวัดเหมืองลึก ตำบลทาทุ่งหลวง จิตอาสาทำความสะอาดบริเวณขอบทางเดินริมถนนบ้านท้องฝาย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ขับเคลื่อนร่วมกับกลุ่มสตรี เช่น การมอบถุงยังชีพแก่ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ที่อยู่ระหว่างการกักตัว กิจกรรมทางศาสนา ถวายผ้าป่าวัดป่าดาราภิรมย์สาขาอำเภอแม่ทา ในตำบลทาสบเส้า กิจกรรมรวมพลังสตรีสากลอำเภอแม่ทา ณ สะพานขาว ตำบลทาปลาดุก ประดิษฐ์ผีเสื้อที่ทำจากผ้าอัตลักษณ์ของอำเภอและจังหวัดลำพูน ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คณะทำงานขับเคลื่อนตำบลทาทุ่งหลวง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เป็นตัวแทนในการคัดสรรของอำเภอ เพื่อแสดงถึงศักยภาพของคณะทำงานขับเคลื่อนที่มีต่อสตรีทำให้สตรีมีความเป็นผู้นำ มีศักยภาพสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ นำไปสู่เศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงค่ะ